โอ้โห หายไปนานกิจกรรมใหม่มาเพียบ วันนี้นะครับโฮปปี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาสุ่มปืนซองชาร์จนะครับ ตัวนี้เลย ค่าสถานะนะครับ อัตราการยิงหนึ่งแม่นยำสองนะครับ เป็นไง เวลาถือก็จะเท่ๆแบบนี้ แล้วก็ในตู้จะมีปืนรองด้วยนะครับ เป็นก๊อกสิบแปดนะครับ ตัวนี้ โอ้โหหล่อเฟี้ยว ระยะหนึ่งแมกกาซีนหนึ่งนะครับ ลดความเร็ว reload แล้วก็มีปืนอัปเดตเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่า เราจะได้ไหม ขอสักกระบอกสองกระบอก <laughs> ตอนนี้นะครับเลขดวงเรามีอยู่ที่สามสิบห้านะครับ หมุนสิบครั้งแรกนะครับ ไป ตืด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 เฮ้ย What the hell อะไรครับเนี่ย ใช่เรื่องจริงไหมเนี่ย Oh my god เดี๋ยวผมขอแคปอีกที โอ้โห อุ้ย ได้ฟาร์มัสแล้วก็สกาถาวรด้วยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ย ใช่เปล่า วันนี้ฮอปปี้เขามากับดวงจริงๆนะครับเนี่ย โอ้ my god ไหนดูซิผมยังเหลือบัตรที่ใกล้หมดอายุอีกกี่ใบ โอเค เหลือหนึ่งใบนะครับ เรามาลองสุ่มเล่นๆดีกว่าอีกหนึ่งใบ เฮ้ย ผมยังตื่นเต้นไม่หายเลยอะ อะไรครับเนี่ย ผมได้สามกระบอกเลยเหรอ เกินไปแล้ว แล้วก็สามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับ โอเค โอเค มา เริ่มสุ่มกันดีกว่า หนึ่งใบ ปุ๊บ ถาวร เฮ้ย เอ้า อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับผม มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ใครก็ได้บอกผมเท นี่ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมครับ ฮะ มันใช่เหรอ อ๋อ มันคือสามวัน แต่เราได้ถาวรมาแล้ว มันก็เลยเปลี่ยนเป็นถาวรอีก โอ้ ตกใจหมด ขอก๊อกสิบแปดไม่ได้หรอ พอพอพอ ไม่เอาละ ไปกิจกรรมอื่นดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราได้ปืนอะไรมาบ้างนะครับ ตัวแรก สกา นี่ อัตราการยิงหนึ่ง แมกกาซีนหนึ่ง ตัวที่สอง ฟาร์มัส แม่นยำสอง โอเค แล้วก็ซองชาร์จ นี่ อัตราการยิงหนึ่ง แม่นยำสองนะครับ ไป กิจกรรมถัดไป แฟชั่นวัยรุ่นสุดตึงนะครับผม นี่เลยครับ เราก็จะมาจัดไปนะครับ ใช้คูปองที่มีก็จะเป็น อ่า ห้าร้อยนะครับ ลดหนึ่งร้อย เหลือ สี่ร้อยเพชร ได้ทั้งหมด ยี่สิบ กล่องนะครับ เออ เอาไงดี ไป อุ้ย เกลือจัด เฮ้ย โอ้โห กล่องศพ โอ้เฮ้ย เดี๋ยว
Wow.
โอ้ รองเท้า อะไรครับเนี่ย เฮ้ย แม่ ผ้าปิดปากมาแล้วนะครับ มาแล้วจ้า โอเค เฮ้ย โอ้โห อันนี้ เกลือ เกลือ ตอนนี้นะครับ จัดไปอีก ยี่สิบ กล่อง โอเค สี่ร้อยเท่าเดิม ไป ลุย โอ้โห เกลือจัดจัด ขอหน่อย ขอหน่อย ได้โปรด อือหือกางเกงนะครับ แล้วก็รองเท้าพี่ตูนผมมีแล้วไง โอ้โห กล่องศพมาซ้ำ โอ้โห โทเค็นโคตรเกลือ อ้า หมดแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย โอ้โห กิจกรรมนี้ผมเกลือมากๆเลยนะครับ ถือว่าได้ของน้อยมากนะ ของที่อยากได้จริงๆคือ ไม่ได้เลย ได้มาแมสมาอันเดียวนะครับ ชุดบอนซี่ผมก็อยากได้ ชุดนี้ผมก็อยากได้ เอ้ย แต่ยังมีอีกหลายชิ้นเลยที่ยังไม่ได้นะครับ นี่ชุดที่ผมอยากได้นะครับ ตัวนี้เลย เห็นไหมหมวกเท่ เสื้อเท่ กางเกงเท่ คือโอ้โห ชอบมาก ส่วนอีกตัวนะครับ ก็เป็นตัวนี้คือ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว มันเท่มากๆอยู่แล้ว แต่ถ้าผมจะเปิดอีกอ่ะ ผมต้องเติมเพชรอีกเยอะเลยนะครับ อืม เดี๋ยวขอคิดดูก่อนละกัน เพราะตอนนี้ผมมีแค่ หกสิบ โทเค็นเองนะครับ ยังขาดอีกตั้ง สี่สิบ นะ โอเคครับ มาต่อกันที่กิจกรรมเติมครบรับยกเซตนะครับ อันแรกนะครับ จะเป็นบัตรนะครับ อันที่สองเป็น ice wall นะครับ อันที่สามเป็นรถมอไซค์นะครับ ส่วนอีกอันจะเป็นบอร์ดนะครับ แล้วก็เป็น ice wall มังกรนะครับ โอเค มอไซค์ผมยังไม่ได้นะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่แวะกันเข้ามาดูในกิจกรรมครั้งล่าสุดครั้งนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Hopeee คนนี้ด้วยนะครับ และถ้ามีกิจกรรมดีๆอื่นๆนะครับ จะไม่พลาดที่จะรีบกลับมานะครับ แต่ตอนนี้ต้องรีบไปหาเงินก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีเติมเกมแล้ว